โอ้ยปวดฟันเพิ่งไปเปลี่ยนยาง นี่นะคะ เป็นนวัตกรรมแต่ก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เอาลูกสุกนะคะ เมื่อกี้คุณแม่ห่อสองลูกนะคะเผอิญว่าออเรนจ์เดินมาเห็นลูกสุกอยู่ลูกหนึ่งนะคะ ก็เลยเก็บไปให้คุณแม่นะคะ เป็นนวัตกรรมแล้วก็ จะเป็นผลงานของคุณแม่นะคะ ก็นี่เลยเอาถุง <laughs> คุณแม่ฉลาดมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่ห่อถูกนะคะ เดี๋ยวก็มีพวกเป็นมดหรือว่าลูกวัวนะวัวเขาจะออกเดินเดินเล่นนะคะ ออกจากคอกนะคะ ก็จะมีทั้งวัวเราแต่วัวเราอะตอนที่เขาเกิดใหม่ๆอะเขาจะเดินเล่นนะคะ ปีที่แล้วออกลูกประมาณ3ลูกนะคะ เขากินไป2ลูก แล้วก็เหลือลูกหนึ่งมันกับเขาเกิดแล้วก็อยู่ใต้ใบเงี้ยค่ะ มันจะเป็นสีเขียวๆเนาะแล้วทีนี้น้องบัวเขาไม่เห็นนะคะ ก็เลยรอดแล้วก็ได้กิน1ลูกนะคะ แล้วก็แม่เขาบอกว่าอร่อยมาก เพราะว่าเขาสุกไงเขาสุกแล้วก็มะม่วงแรดนะคะ เวลาเขาสุกเขาจะรสชาติอร่อยนะคะ แม่ก็เลยแบบว่า ถ้าปีนี้ออกลูกนะ แม่ก็จะแบบว่านี่นะคะ เอาถุงพลาสติกมาห่อเพื่อป้องกันไม่ให้วัวมากินนะคะ ก็คือมีทั้งวัวเราแต่ว่าปีนี้ลูกวัวเขาโตแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยเดินนี่เสียงเขาแบบเรียกนะคะ ให้เอาหญ้าให้กินนะคะ แล้วทีนี้ก็ไม่ค่อยเดินเพี้ยนพ่าน แต่ก็จะมีวัวคนอื่นนะคะ ที่แบบว่าเล็ดลอดออกจากคอกนะคะ ก็จะมากินคุณแม่ก็เลยห่อนี่ค่ะ เป็นนวัตกรรมป้องกันแมลงป้องกันนกนะคะ แล้วก็ป้องกันวัวแต่ไม่ป้องกัน <laughs> เขาเรียกอะไรอะเหาเพลี้ยเนาะนี่เลยนะคะ นี่ นวัตกรรมของคุณแม่นะคะ นี่ คุณแม่ภาคภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าปีนี้เขาออกลูกดกอุ้ยพระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะทุกคนค่ะ ย้อนแสงก็หน้าก็จะดำๆนิดหนึ่งเนาะ นี่เลยนะคะ เป็นความภูมิใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจของออเรนเพราะว่าซื้อมา2 ปี 3 ปีเขาไม่เคยออกลูกเลย ออกลูกเมื่อปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าออกลูกไป3โดนวัวกิน แล้วก็เขาก็ซ่อนตัวอยู่ใต้ใบเนาะวัวไม่เห็น แต่ออเรนเห็น ก็เลยเก็บไปให้แม่กินนะคะ แม่บอกอร่อย ปีนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละค่ะ มะม่วงแรด